ค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีที่โลกโซเชียลเผยคลิปวิดีโอเหตุการณ์วัยรุ่นสองคนค่ะชายคนหนึ่งนะคะใส่เสื้อสีขาวและอีกคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำโดยชายคนที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยหยิบอาวุธปืนเล็งออกไปยังถนนพหลโยธินนะคะเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาโดยขณะที่ชายที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายคลิปวิดีโอระหว่างที่เพื่อนลั่นไกปืนนะคะและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งหลบหนีไปค่ะโดยผู้ที่ถ่ายคลิปไว้ได้นะคะโพสต์ข้อความลงโซเชียลระบุว่ายิงปืนใส่รถที่สัญจรไปมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้อวดเพื่อนอันตรายมากฝากสืบสวนตามตัวด้วยก่อนที่จะไปยิงโดนใครตายนะคะสำหรับบริเวณที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าเป็นริมถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าสะพานใหม่ตรงเชิงสะพานข้ามคลองฝั่งตรงข้ามกับกรมพลาธิการทหารอากาศเขตสายไหมโดยจุดดังกล่าวนะคะด้านหลังเป็นชุมชนสนามมวยอยู่เลียบคลองถนนค่ะ ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้ควบคุมตัวนายโชคนามสมมุตินะคะอายุสิบห้าปีและนายฟลุกนามสมมุติอายุสิบหกปีได้ที่บ้านเช่าภายในชุมชนแห่งหนึ่งย่านสายไหมพร้อมของกลางเป็นสิ่งเทียมอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะก่อนจะควบคุมตัวเยาวชนทั้งสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนควบคุมตัวนายโชคและนายฟลุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนั้นนะคะได้สอบถามถึงสิ่งเทียมอาวุธประดิษฐ์ว่าทำขึ้นเองหรือไม่นะคะนายฟลุกก็พยักหน้าว่าทำขึ้นเองก่อนจะรับสารภาพว่าทำไปเพราะคึกคะนองและขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะส่วนความผิดเบื้องต้นนะคะก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะทั้งนี้นะคะจากการสอบถามชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนใกล้จุดเกิดเหตุนะคะก็เล่าว่าเมื่อคืนขณะที่กำลังนอนอยู่ช่วงดึกแล้วนะคะได้ยินเสียงคล้ายปืนจำนวนสองนัดแต่ก็ไม่กล้าออกมาดูเพราะกลัวได้รับอันตรายและเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในชุมชนเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะพบเห็นว่าบริเวณนี้มีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันเกือบทุกวันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงกลางดึกมีทั้งยาเสพติดและอาวุธปืนค่ะ
ได้ยินแต่ไม่รู้ว่าดังทั้งไหนยายได้ยินแต่เออ ยายจะปิดประตูหมดเลยไง เพราะว่ามันได้ยินแต่ว่าไม่รู้มันดังทั้งเหนือทั้งใต้อะไรยังไงไม่รู้ตอนเย็นน่ะมานะเจอเย็นเย็นนะเจอเข้ามาข้างหน้าเจอไม่งั้นก็เดินอย่างนี้ไปอย่างนี้เจอเต็ม
ทุกเย็น
ทุกเย็น
อายุประมาณเท่าไหร่
สิบห้าสิบหก
โดยชาวบ้านบอกด้วยนะคะว่าเคยได้ยินเสียงปืนลักษณะนี้มาบ่อยครั้งแต่ไม่มีใครกล้าที่จะยุ่งกับวัยรุ่นพวกนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับความสนใจทำให้ชาวบ้านไม่อยากที่จะพึ่งพาตำรวจอีกนะคะและก็ต้องทนอยู่ในสภาพนี้เรื่อยมาค่ะ